มาแล้วครับ ขบวน สองสองสี่เก้า นะครับ กำลังจะผ่านบ้านแฮด สามทุ่มยี่สิบห้านาทีนะครับ ถ้าตามเวลานี่ต้องผ่าน สองทุ่มห้าสิบเอ็ด นะครับ แต่ก็เกือบตามเวลานะครับ ถือทำเวลาได้ดีมาก QSY นะครับ พรุ่งนี้ค่ะ หอมหอมทุเรียน <laughs> โอ้โห กลิ่นทุเรียนนี่หอมชุยเลยนะครับ ขบวนรถวิ่งผ่าน <laughs> ไปแล้วครับ เดี๋ยวรอถ่ายขากลับพรุ่งนี้นะครับ ผ่านบ้านแฮดประมาณทุ่มกว่าๆนะครับ